สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านนาจารโดยร้อยตำรวจตรีประทีปเผื่อนขวัญ เรื่อง ไม่เคยคาดคิดว่าพระองค์จะเสด็จมา
ผมร้อยตำรวจตรีประทีปเผื่อนขวัญ ข้าราชการบำนาญสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในซึ่งในขณะนั้นผมยศสิบตำรวจโท ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ฐานปฏิบัติการนาจารอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งในสถานการณ์ช่วงนั้นมีการสู้รบกันอย่างรุนแรง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตชดเราถูกส้มโจมตีเสียชีวิตทำให้ขวัญและกำลังใจพวกเราเสียไปมาก พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เสียขวัญกำลังใจไปด้วยเนื่องจากมีเหตุการณ์รุนแรง และในวันนั้นเราก็ไม่มีอาวุธหนักมีเพียงอาวุธประจำกายที่ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ หลังจากนั้นได้เจ็ดเดือนเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็ได้เสด็จมาเยี่ยม พวกผมมาเยี่ยมปลอบขวัญและเป็นกำลังใจให้พวกผม ผมคิดว่าไม่น่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นสำหรับพวกผมแต่ก็ เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งเราไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเยี่ยมพวกเราเราถึงฐานครับ